โอ้ยร่มเยอะอะแบบนี้แหละที่ตามหา มันมีคนคุมร่มด้วยไปถามเขาดีกว่า พี่ครับ พี่ครับ ร่มสวยจังเลยครับโอ้โหลายสวยมากเลยครับพี่ พี่ครับ
พี่ครับโอ้โหว่าทำไมไม่ตอบ
หุ่นนี่เองก็จะรู้ได้ไงว่าซื้อจากที่ไหนอ่ะ
มีอย่างคือช่วยกับเจ้า
อุ้ยพอดีจะถามนิดนึงครับว่าร่มสวยอย่างเงี้ยทำจากที่ไหนอะครับ
ทำจากที่นี่เจ้าศูนย์ทำร่ม1978เจ้ามาที่นี่ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับแล้วทำไมต้องมาที่นี่ด้วยครับ
เจ้า
ก็เพราะที่ศูนย์ทำร่ม 1978 เขามีโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบล้านนา ร่มและพัด โดยการนำจุดเด่นของล้านนามาประยุกต์ทำให้ผลิตภัณฑ์มีเอกลักษณ์ สวยงาม มีความร่วมสมัย และเหมาะสมกับการใช้งาน ถือเป็นก้าวใหม่แบบล้านนาสไตล์ แถมยอดขายพุ่งกระฉูดเลยนะครับ
โหเยี่ยมเลยครับพี่ครับพอดีผมมีแบบร่มอยู่ในหัวพอดีอยากได้คำปรึกษาครับ
ถ้าอย่างไรน้องอยากได้คำปรึกษาคำแนะนำน้องก็ต้องทดลองเข้ามาทำในนี้อย่างจริงจังนะคะน้องก็จะได้ความรู้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
ครับ ครับถ้าหน้าตาแบบนี้ผมก็ยินดีมาครับ <laughs> ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดโครงการ iTap เนี่ยดีแบบนี้ผมก็ยินดีที่จะมาครับ
เจ้ายินดีเจ้า
ขอบคุณมากนะครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย